เชิญนั่งก่อนค่ะ <laughs> จะรบกวนถามว่าเห็นต้นคริสต์มาสครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวยครับ
ค่ะ
แบบรู้สึกว่าเป็นต้นที่ดูใหม่ดีครับดูเป็นแบบใหม่ดีครับ
ค่ะ ดูน่าตื่นเต้นน่าสนใจ
ใช่ครับอยากเห็นตอนเปิดไฟแล้วครับ
ค่ะ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนแล้วเดี๋ยวข้างในจะมีเรืองแสงด้วยคุณ
อ๋อเหรอครับ
ต้องสวยแน่
ถ้าเข้าไปข้างใน
ค่ะ
ก็น่าจะสวยมากเลยนะครับ
เนาะค่ะ
ตรงนี้เข้าไปได้ไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อยัง
ปกติเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสไหมคะ
โอ้ชอบมากฮะเป็นเทศกาลแห่งความสุขของใครหลายคนฮะแล้วก็ชอบต้นคริสต์มาสมากก็หวังว่าซานตาคลอสจะมาแบบว่ามีของขวัญมาให้
ค่ะ ปีนี้อยากได้อะไรคะซานตาคลอสเราฟังอยู่
ปีนี้อยากได้อะไร
ถามแทน
อยากให้ทุกคนรักโลกมากขึ้น
โอ้โห ตอบดีมากๆ ขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ
10 10 10เลยครับ
ก็10 10 10ตอบดีที่สุดเลยนะคะ พูดถึงเรื่องของการรักโลกทั้งสองท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ครับ
คิดว่าการรักโลกมีความสำคัญยังไง แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักโลกยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมว่าสำคัญมากครับผมรู้สึกว่าเรื่องรักโลกแบบในปัจจุบันทุกคนมักจะมองข้ามครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าธรรมชาติเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วครับ
ใช่ ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปช้าลงไปต่างประเทศใบไม้ไม่แดงแล้วบ้านเราก็ยังไม่หนาว
ใช่ครับไม่จากที่ไม่ค่อยหนาวอยู่แล้วก็น่าจะไม่หนาวอีกเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมีหิมะมาตกที่นี่ค่ะวันสยามเราเนรมิตค่ะ
โอ้ย ครับผมก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับจริงๆมันทำได้ง่ายมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แค่แบบจริงๆปิดไฟเมื่อไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆหรือว่าปิดน้ำเมื่อเราไม่ใช้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะแล้วครับจริงๆแค่เราเริ่มแล้วเราเหมือนเราช่วยกันอย่างเงี้ยครับจริงๆแค่หนึ่งคนก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวเราไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงจริงๆเริ่มจากเรื่องง่ายๆปิดไฟปิดน้ำแค่นี้เนี่ยหนึ่งคนก็ได้พลังงานที่เราสามารถที่จะประหยัดได้ไปนิดนึงละแล้วพอเรารวมกันสมมติว่าทุกคนปิดน้ำหมดปิดไฟหมดก็จะได้เป็นก้อนใหญ่เลย
ครับ
ก็สามารถทำได้ง่ายๆเชิญชวนมาให้ความสำคัญในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมสักนิดนึงค่ะ
ฮะก็หนึ่งคนตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ
หนึ่งคนก็อ๋อ
ใช่ครับ
คนสำคัญเขาอยู่ข้างๆค่ะ
ไม่เพราะว่า ไม่เพราะว่าเราก็ต้องแบบว่าคนละไม้คนละมือครับอย่างที่หนูบอกว่าคนละไม้คนละมือมันก็จะแบบถ้าเรารวมพลังคนเราแบบมีแบบ70
ค่ะ
ล้านคนในประเทศไทยหรือว่าในทั่วโลกเงี้ยถ้าช่วยคนละไม้คนละมือก็จะทำให้รักโลกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้น
ค่ะ
คนเราก็ชอบแบบว่าลืมแบบสิ่งแวดล้อมแบบใกล้ตัวในการแยกขยะเงี้ยผมรู้สึกว่าการแยกขยะมันแบบสำคัญมากๆครับผมก็ช่วยกันแบบแยกขยะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมรักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราอยู่ณตอนนี้ก็คือโลกที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับผมก็จะได้แบบมีความสุขมีแบบกรีนสีเขียวมากขึ้นมีบรรยากาศที่ดีมีความธรรมชาติมากขึ้นอย่างธรรมชาติครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกของเราที่เรารักเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความสวยงามสดใสน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยทั้งสองท่านเป็นตัวแทนของ fashionista แต่งตัวตลอดเวลาเลยทั้งสองท่านเลยนี่เพิ่งเห็นนะคะว่าไม่ได้มีแค่ดอกไม้กับดวงดาวเป็น snowflake ค่ะเล็กๆอยู่บนหน้า matching เป็นตั้งใจติดมาเหมือนกันเป็นคู่
ใช่ครับ
ตอนแรกผมไม่ได้ติดครับจูนคือ
ค่ะ ค่ะ ใครติดให้คะ
หนูบอกว่า
อ่ะ
เฮียติดหน่อยไหมจะได้ลิงก์กัน
โอ้น่ารักไหมคะลิงไหมคะ
เออก็ติดมาติดเพชรนิดนึงติด
ตอนแรกมีแค่ผมที่ติดมาครับตั้งใจจะแบบว่าวันนี้เป็นคอนเซปต์แบบคริสต์มาสซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเห็นเฮียก็ถ้าเฮียติดสักหน่อยก็ดีครับแต่ถ้าเฮียติดเยอะๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า
น่ารักไหมคะถ้าเทียติดเยอะๆน่ารักหมดติดแบบไหนก็
น่ารัก
ไม่น่ารอดนะฮะทุกคน
น่ารักหมด อ่ะรอดรอดคุณ
ให้หนูสวยคนเดียวพอ
โอ้โห
โอ้โห
นี่เขาสวีทมากๆอ่ะ
แต่วันนี้ต้นคริสต์มาสสวยกว่าหนูนะ
ค่ะ ต้องยอมนิดนึง
วันนี้หนูยอมวันหนึ่งครับ
ค่ะ
มายอมถึง5 มกราเลยครับ
โอ้โหเก่งมาก
งั้นขออนุญาตตั้งประมาณถาวรเลยได้ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วจะไม่ให้หนูแบบว่า
ตลอด สวยกว่าเลย
เลยเหรอครับ
เขาสวยกว่าอยู่ในใจอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับมาทั้งสองท่านเป็น
โอเค
fashionista นะคะแล้วก็มีการแต่งตัวตลอดเวลาอย่างที่ท่านผู้บริหารบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่เราต้องใช้มากๆด้วยคิดว่าการแต่งตัวสามารถไปอยู่กับการรักโลกยังไงบ้างรักแฟชั่นแล้วก็รักโลกไปในทางเดียวกันทำยังไงคะ
ก็จริงๆเรามีงานเยอะมากเนาะเราถึงเลยคือแบบว่าเราแต่งตัวตามความเหมาะสมของแต่ละงานครับผมจริงๆอยากจะบอกทุกคนใครที่ติดตามเราทั้งสองคนจริงๆเราเป็นคนแต่งตัวธรรมดามากเสื้อยืดกางเกงวอร์มหรือแบบว่าบางตัวก็ใส่ซ้ำอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็บางครั้งเราเคยแบบเอาเสื้อมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
reuse แบบว่าในการแบบ อยากใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ๆก็เหมือนเอาเสื้อทั้งสองตัวเนี่ยมาตัด
ค่ะ
cutting ใหม่แล้วก็เป็นเสื้ออีกแบบหนึ่งขึ้นมา
โอ้โหเก่งมากค่ะ เคยตัดให้ไหมคะ
เคยฮะตัดเลยแล้วก็ทิ้งไปเลย
ถ้าเป็นผมเป็นคนตัดเองน่าจะโดนนิ้วตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือเราเคยทำครับใช่รู้สึกว่า
ค่ะ
แบบมันดูน่าสนใจดีแล้วก็ เหมือนได้เป็นการช่วยอนุรักษ์โลกด้วยเพราะว่าอย่างที่ฟังท่านผู้บริหารพูดเมื่อกี้นะครับว่าเสื้อผ้าเป็นอันดับ2เลยที่เป็น pollution ต่อโลกซึ่ง รู้สึกว่าแล้วช่วง คือเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ในทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิด
ค่ะ
เราทำให้พอจะช่วยอะไรได้ บ้างอย่างเงี้ยครับก็จะดีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรฮะ
อ๋อ ยกไมค์ขึ้นมาเฉย
ใครไม่มีเสื้อผ้าก็มาว่านผมได้ครับผม
ๆโอ้โห คุณนี่เขาน่ารักมากค่ะ
เสื้อผ้าเยอะ
มาช่วยดูแลได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของต้นคริสต์มาสใหม่ของเรา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แต่เดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟกันแล้ว เดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะคะว่าสวยขนาดไหน ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจ ศูนย์การค้าบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด คุณสรันทรอัศเวชเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Products Business Division ธนาคารกสิกรไทย คุณชัชวาลแสงปรีดีกร ขอเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือว่า GC คุณภัทรพร วิรดานนท์ และขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายเครื่องพิมพ์เชิงพาณิชย์ และอุตสาหกรรมบริษัท Epson ประเทศไทยจำกัด คุณปลวัฒน์นาคะโยธินเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ท่านผู้บริหารจะทำการ จุดไฟให้กับ Snowflake นะคะ ซึ่งเป็น Snowflake พิเศษของเราค่ะ เป็น Magical Moment นะคะ เพื่อที่จะจุดไฟต้นคริสต์มาสของเราในปีนี้ค่ะ ต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ก็จะอยู่สร้างความสุขสีสัน และก็แรงบันดาลใจไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็จะมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของ Snowflake ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำเอา Snowflake ทั้งหมดมาต่อรวมกันเป็น Magical Moment เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความรัก แล้วก็ความสำคัญทั้งหมดที่ Siam Discovery ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 เชิญค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการร่วมพลังกันสร้าง Magical Moment นี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับ Siam Discovery Sustainable Living Christmas Tree 2024 ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกท่านที่อยู่บนเวทีก็จะมีการสอดจิ๊กซอว์นะคะ ลงไปใน Snowflake ของเราเป็นตัวแทนว่า เมื่อเราทุกคนมารวมตัวกันนะคะ ก็จะเกิดความสุข แรงบันดาลใจ แล้วก็จะสามารถ รักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเรามีหิมะตกแล้วนะคะใครชอบเนื้อย่างหมูย่างแบบเกาหลีที่ชั้น 3 อร่อยมากก็จะได้รับเมนูจับเฉนะคะ มูลค่า 350 บาทนะคะ ใครชอบพิซซ่าพิซซ่าที่นี่เนี่ยอร่อยมากโรเบอร์ต้าชั้น 3 นะคะ ก็จะได้รับเป็นเม อันนี้จูนชอบมากเลยค่ะ ก็คือจะเป็นชีสยืดๆนะคะ แล้วก็มี House Bread ค่ะ มูลค่า 380 บาท เอาชีสอุ่นเอาขนมปังอุ่นๆ ซึ่งเขาอบใหม่ทุกวันนะคะ มาจิ้มลงไปบนชีสอร่อยมากค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีร้านชูหนมกันที่ชั้น 3 เลือกเนื้อวัวนะคะ หรือว่าเนื้อหมู 3 ชั้นคุโรบุตะ มูลค่า 280 บาทค่ะ อีกหนึ่งร้านโปรดของจูนนะคะ ซันดูบูบูแอนด์มิลโทสเอ็กซ์เพรสค่ะ ที่ชั้น 2 นะคะ ก็จะได้รับขนมปังบริออชนึ่งไส้แฮมมูลค่า 180 บาท ชาเลมอนโซดา 150 บาท 1 เซตมูลค่าถึง 300 บาทค่ะ ท่านใดชอบ แล้วก็ข้างในเนี่ย มีเป็นเรืองแสงด้วยเดี๋ยวฉันพาทุกท่านเข้าไปชมค่ะ เชิญทั้งสองท่านมาชมนิดนึงได้ไหมคะ
เข้าได้แล้วใช่ไหมครับ
เข้า